สวัสดีเจ้า คนิ้ง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ทีม trainee เจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่คอยอยู่กับหนูตลอดคอยเป็นกำลังใจ แล้วก็คอย support หนูในทุกๆเรื่อง หนูดีใจมากๆเลยค่ะ หนูจะให้ดอกไม้นี้แทนคำขอบคุณนะคะ นั่นคือความหมายของดอกไฮเดรนเยียค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้หนูก็ขอฝากเนื้อฝากตัว ฝาก ผมด้วยนะคะ